สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีแม่น้องชมพู่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น เรื่องขององค์พญานาคที่ได้มีการบอกว่า เมื่อได้มีการได้เห็นรูปปั้นของพญานาค เวลาที่ขับรถผ่านแล้วมองเห็น ได้เกิดความเศร้าสลดใจทุกครั้ง เพราะรูปปั้นพญานาคนั้นเปรียบเสมือน อนุสรณ์สถานแห่งความเจ็บปวด ที่ถูกสร้างขึ้นมาหลังจากน้องชมพู่ ได้เสียชีวิต ใครจะคิดว่าเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ หรือจะเก็บไว้ก็ได้ แต่สำหรับแม่นั้นรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่ได้เห็น ซึ่งคำพูดของแม่น้องชมพู่ ตรงนี้ทำให้เกิดกระแสไปวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านลุงพลและป้าแตน โดยให้นึกถึงความเจ็บปวด ของฝ่ายผู้สูญเสีย จากการที่ได้เสียชีวิตของลูกไป แล้วมาซึ่งผลประโยชน์ของใคร อีกหลายๆคนนั้น ทางด้านเพจที่เป็น เอฟ ซี ของลุงพล ที่คอยปกป้องอยู่เสมอมา ได้มีการพูดถึงประเด็น ของแม่น้องชมพู่ ที่ได้มีการพูดถึงเรื่องพญานาค โดยเพจดังเพจนี้ชื่อว่าเพจนักรบออนไลน์ ได้มีการบอกว่า ต้องการหาอาสาสมัครที่มีสถานที่พักอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจภูธรกกตูม เพื่อให้ช่วยไปร้องทุกข์กล่าวโทษ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อให้ดำเนินคดี กับนางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชา เมื่อก่อนทางเพจเคยคิด ที่จะหาอาสาสมัครไปแจ้งความดำเนินคดี กับนางสาวิตรีและนายอนามัย แต่แล้วก็เปลี่ยนใจเพราะคิดว่าไหนๆเรื่องมันก็แล้วไปแล้ว และตัวพ่อแม่เองก็ไม่เคยแสดงความกระตือรือร้นที่อยากจะหาตัวผู้กระทำความผิด ซ้ำยังทำลายหลักฐานทุกอย่าง ที่จะใช้เรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกตัวเอง ทิ้งจนหมดสิ้น ซึ่งผิดวิสัยจากพ่อแม่คนอื่นๆโดยทั่วไป ที่เราเห็นจึงคิดว่าน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของตัวเขาเองหรือเกิดจากความผิดพลาดของบุคคลภายในครอบครัวของเขาเอง ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้กัน จึงไม่อยากจะไปซ้ำเติมเพราะไหนๆเขาก็เสียลูกไปแล้ว แต่จากกรณีที่นางสาวิตรีออกมาให้ความเห็น เรื่องไม่อยากเห็นองค์พญานาค เนื่องจากเกิดความช้ำใจทุกครั้งที่เห็น จึงทำให้เกิดความคิดขึ้นว่า เมื่อนางสาวิตรียังไม่ยอมหยุดกับการกระทำของตัวเอง หากนางสาวิตรียังคงอยู่ก็จะสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้กับลุงพลวุ่นวายอย่างไม่จบ ไม่สิ้นเสียที และทำให้มีบุคคลอื่นๆมาร่วมขบวนในการใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องอื่นๆคดีอื่นๆให้กับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาอย่างไม่หยุดไม่หย่อน ดังนั้นจึงเห็นสมควรที่เรื่องดราม่ากกอกควรจะจบสิ้นเสียทีโดยจะต้องจัดการให้นางสาวิตรีได้รับโทษที่ตัวเองได้ทำให้เกิดความผิดพลาดจนเกิดการตายของเด็กคนหนึ่งในฐานะความผิดกระทำการโดยประมาทจนเป็นเหตุให้มีคนตายซึ่งจากการตรวจสอบคำนิยามของกฎหมายแล้วนางสาวิตรีได้กระทำผิดความผิดครบองค์ประกอบและสามารถที่จะดำเนินคดีได้เมื่อตำรวจไม่ยอมดำเนินการและไม่ยอมดำเนินคดีจึงเห็นสมควรเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาอาสาสมัครไปช่วยดำเนินการแทนเพจนักรบออนไลน์ไปร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับนางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชาเพื่อให้ประเด็นหลักของคดีที่เกี่ยวข้องกับลุงพลเสร็จสิ้นไปทีละประเด็นหลังจากนั้นจะได้เริ่มจัดการกับคนที่คอยใส่ร้ายให้ร้ายคิดร้ายกับลุงพลต่อไปและเพื่อให้ครอบครัวของนายชัยพลวิภาจะได้ก้าวเดินต่อไปในการประกอบอาชีพในช่องทางอื่นๆสร้างความสุขให้กับ เอฟ ซี และเดินหน้าในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวบ้านที่หมู่บ้านกกอกและทางจังหวัดมุกดาหารต่อไปจึงเรียนมาเพื่อทราบประธานชมรม เอฟ ซี คลั่งไข่ปกป้องนายชัยพลวิภานักรบออนไลน์ขอแสดงความนับถืออย่างสูง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายเหตุกำลังเรียบเรียงชุดคู่มือสำหรับไปร้องทุกข์กล่าวโทษนางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษสามารถเปิดหน้าเพจนักรบออนไลน์แล้วก็ร้องทุกข์กล่าวโทษตามคำแนะนำของเพจ สอง หากนางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชา มีหลักฐาน หรือมีข้อมูลใดๆ หรือรู้ว่า มีบุคคลหนึ่ง บุคคลใด หรือหลายบุคคล มีการร่วมกัน จะทำการ และได้กระทำการใดๆ จนเป็นเหตุให้ลูกสาวของตน เองเสียชีวิต สามารถที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อที่ตัวเองอาจจะได้พ้นความผิดในฐานะนี้ หรือได้รับโทษในฐานนี้ ในสถานเบา ขณะนี้ในทีมสอบสวนจากส่วนกลาง พอที่จะทราบแล้วว่า น่าจะเป็นบุคคลใดบ้างแล้ว และมีจำนวนไม่น่าจะต่ำกว่าสี่คน และใช้สถานที่ใดบ้าง เป็นจุดพัก เป็นจุดในการอำพรางคดี และรวมถึงสาเหตุที่ทำให้เด็กหญิงชมพู่ หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาเสียชีวิต แต่ขาดพยานประจักษ์ที่จะใช้ในการยืนยันตัวผู้ที่กระทำความผิด สาวิตรีพึงระวังการให้ข้อมูล อาจเป็นเท็จ กล่าวหาบุคคลหนึ่งบุคคลใด โดยไม่มีเหตุอันควรเชื่อถือ เพราะอาจจะนำมาซึ่งคดีความเพิ่มอีกหนึ่งคดี และหากในคดีนั้น มีอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต หากมีการแจ้งความเท็จ กลั่นแกล้ง เพื่อให้ผู้อื่นต้องรับโทษ ในทางอาญา ผู้แจ้งความเท็จจะต้องได้รับโทษในอัตราเดียวกัน คือโทษประหารชีวิต ท่านผู้ชมคะ เอาเป็นว่าเพจนักรบออนไลน์ ก็ได้บอกเต็มปากแล้วว่า เป็นประธานชมรม เอฟ ซี คลั่งไข่ ปกป้องนายชัยพลวิภา กันแบบเต็มตัว งานนี้ใครที่คิดจะมีปัญหากับลุงพล ต้องระวังตัวกันให้ดีนะคะ ห้ามมีการพูดใส่ร้าย ด่าทอกระแนะกระแหนง ต้องพูดแบบต้องอวยต้องชมกันอย่างเดียว นาทีนี้ใครก็ตาม ห้ามแตะต้องลุงพล โดยเด็ดขาดนะคะ เพจนักรบออนไลน์ก็ได้มีการพูดถึงอัจฉริยะกันนะคะ โดยได้มีการถามว่า ทำไมกลุ่มคนที่เกลียดลุงพล หรือไม่ชอบอัจฉริยะ จึงชอบอัจฉริยะ ตอบก็คือ อย่าว่าแต่ชอบอัจฉริยะเลย แม้แต่เดินไปเจอขี้หมาสักกองหนึ่ง ถ้าขี้หมากองนั้นจะทำให้ลุงพลเข้าคุกได้ คนกลุ่มนี้ก็พร้อมที่จะหยิบขึ้นมาดม แล้วทำหน้าเหมือนได้ดมน้ำหอมชั้นเลิศ จากฝรั่งเศส เอ๊ะ แล้วอย่างที่ว่า ทำไมคนถึงเกลียดลุงพล กันคะ ท่านผู้ชม ใครพอรู้ ก็ช่วยตอบเพจนี้กันด้วยนะคะ ว่าทำไมคนถึงไม่ชอบลุงพลกัน